สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็นลูกอมหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกะพ้อมนะนี่นะครับ หรือ ที่เราเรียกกันว่าลูกอมมหากันนะครับก็คือสารพัดกันสิ่งไม่ดีทุกอย่างนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ดูนะครับเนาะของท่านนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะออกวันณะนะครับสีชมพูนะครับเนาะเห็นไหมครับ วันณะสีชมพูเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่านะครับทำไมถึงออกวันณะสีชมพูนะครับผมนะที่ทั่วๆไปนะครับผมนะ นะครับความเก่งความน่าใช้ของท่านไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ลูกอมมหาการของท่านนะครับ ติดหนึ่งในห้านะครับเราเบญจภาคีลูกอมเมืองไทยนะนี่นะความน่าใช้ของท่านนะครับผมนะดู นะครับเนาะก็เห็นไหมครับ หลวงพ่อคงท่านยุคอินโดจีนนะเพื่อนๆนะท่านมรณภาพปีสองสี่แปดหกนะนะครับดู ดูไขนวลๆนะเห็นไหมครับไขนวลๆนะครับของความเก่านะครับเนาะ เนี่ยมันจะคล้ายๆความหนึกนุ่มของพระสมเด็จนั่นเองนะพี่นะครับดูนะครับนะ นี่นะครับ นี่ ก็อยู่กับอยู่กับผมมานานแล้วนะชิ้นนี้นะครับเนาะพอดีเมื่อเช้าไปรื้อพระนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆท่านหนึ่งนะครับเนาะก็เลยไปเจอมาก็อ่านะครับก็หยิบมาเลยนะพอดีนะพอดีวันนี้ วันนี้มีธุระนะครับรีบๆหน่อยนะครับพอดี ลูกชายคนเล็กนะครับจบอนุบาลนะครับเนาะ นะครับก็เลยมีงานรับสำลิดบัตรนะครับก็ก็เลยพาเขากับแม่เขาไปส่งไว้ที่โรงเรียนนะครับเพราะ เขาให้ผู้ปกครองเข้าได้คนเดียวนะครับเนาะก็เลยไปส่งไว้นะครับแล้วงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็จะไปรับนะครับเนาะ ก็เลยมาทำคลิปมาชมคลิปทำคลิปชมพระสองพระกับเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับผมนะนี่ ก็นะครับนี่ ดูอีกทีนะวันนี้ดูนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับจำไว้ก่อนนะผมจะพาไปดูแนวทางการเล่นหาเช่นเคยนั่นแหละนะเพื่อนๆพี่นะเห็นไหมครับ นะครับท่านออกวันนะสีชมพูเพราะลูกอมท่านนะครับจะผสมดินสอพองด้วยนะก็คือก็คือท่านเอาดินสอพองมาเป็นช็อคนะครับเนาะ เขียนเลขยันแล้วก็ลบนะครับเห็นไหมครับมันจะออกวันนะสีชมพูชมพูนะครับเนาะ อันนี้ก็คือความคลาสสิกนะครับเนาะปั้นเสร็จนะครับเห็นไหมครับตั้งนะมีนะเนี่ย นะเห็นไหมครับ ตั้งมันก็เลยดูเป็นเห็นไหมครับนะก็เลยดูนี่เลยยุบเข้าไปนะครับความคลาสสิกของวิธีการสร้างนั่นเองนะครับผมนะดู ผมอยากให้จำไขความเก่าไว้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการเล่นหากันนะครับผมนะนี่ เนื้อหามวลสารนะครับผมอึ๊บ มาดูแนวทางการเล่นหานะครับ ก็ดูนะคุณเห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะเห็นไหมครับ ดูง่ายๆสั้นๆก่อนเลยครับดูความนวลนะครับเนาะความนวลของ คราบไขปกคลุมแล้วกันนะบริเวณเนี่ยเหมือนถ้าเป็นง่ายๆก็ความหนึบนุ่มของ เนื้อผงนั่นเองนะครับผมนะเพราะนะครับเนื้อผงพวกนี้นะครับเขามีน้ำเป็นตัวประสานนะครับเนาะ นะครับนานวันน้ำข้างในมันก็ต้องระเหิดนะครับระเหิดขึ้นมามันก็เป็นผงเนี่ยมันก็เป็นไขคุมสิ่งของสิ่งนั้นนะครับดูนะครับนะเห็นไหมครับ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้แหละวันนี้จะดูเนื้อหาดูมวลสารนะครับเนาะ ดูมวลสารดูธรรมชาติดู ยังไงเดี๋ยวดูเนื้อหาที่ว่าเป็นสีชมพูนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะก็ดูทั่วๆไปนะครับก็เล่นหาทั่วๆไปนะพี่นะ เว็บต่างๆนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่เนื้อสีชมพูจัดๆก็มีนะครับเนาะแล้วก็มาดูในในหนังสือนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็มีทั้งถัก ถักเชือกนะครับแล้วก็เปื่อยๆนะครับผมนะอึ๊บ เห็นไหมครับเนาะวันหน้าสีชมพูนะครับวันหน้าขาวก็มีไม่ได้นะ มีหลายวันหน้านะครับแต่ของท่านเห็นไหมครับจะออกเป็นสีชมพูนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะ ก็ดูทั่วๆไปนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะเพื่อนๆนะอ่ะ ท่านติดในหนึ่งที่ผมบอกว่าท่านติดหนึ่งในห้าของเบญจภาคี ลูกอมนะครับเพื่อนๆพี่ที่ไม่ใช่สายเครื่องรางก็อาจจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะเล่าให้ฟังง่ายๆสั้นๆนะครับก็นะครับเนาะ ก็จะมีนะครับ ลูกอมลูกลูกเอลูกอมผงจินดามณีนะครับของพระประหลัดปานวัดตุกตานะครับเนาะลูกอมเกาะเพชรหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ลูกอมเจ็ดพญาช้างสารนะครับหลวงพ่อดิ่งนะครับผมแล้วก็ลูกอมผงธูปนะครับหลวงพ่อพิงวัดบางปะกอกนะครับเนาะ แล้วก็แล้วก็ห้าเนี่ยนะครับลูกอมมหากันนะ ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับหนึ่งในห้าเบญจภาคีลูกอมเมืองไทยนะนี่นะครับ นะครับที่ เหมือน เหมือนพระเบญจภาคีแล้วกันนะนี่นะคล้ายๆกันลูกอมเขาก็มีเบญจนะครับตะกรุดเขาก็มีเบญจเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้เป็นลูกอมนะครับผมนะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับ เออนะครับพี่นะก่อนลงกล้องนะนะครับ เมื่อสักประมาณสัก สามสี่คลิปก่อนนะครับนะผมผมพูดกับคนพี่เรื่องสังคมบูลลี่นะสังคมบูลลี่ที่มันแบบ มันไม่รู้อะไรหรอกนะครับไอ้คนพวกนี้มันจะเก่งเรื่องทำให้คนอื่นเสียกำลังใจนะครับ นะครับที่จะไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ นะครับเหมือนที่ดาราญี่ปุ่นนะครับที่ไปบูลลี่เขาว่าไม่สวยไม่สวยที่เขาต้องฆ่าตัวตายนะครับมันมันไม่คิดอะไรหรอกไอ้คนพวกนี้สมองมันไม่มี นะครับเมื่อไม่กี่เนี่ยพอผมพูดไปเมื่อสามสี่คลิปก่อนมันเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วนะครับ มันเป็นคลิปของหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะครับคือมันพูดประมาณว่า มีองค์เดียว มีองค์เดียวทำมาแบบมีองค์เดียวทำมาเป็นแบบ ยังไงอ่ะมีองค์เดียวทำมาเป็นแบบรีวิวทำมาแบบเป็นเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันพูดประมาณว่าผมมีองค์เดียวนะครับนะผมอยากจะถามว่ามันแหกตาดูไหมอ่ะว่าว่าว่าพันกว่าคลิปอ่ะนะครับพระหลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟผมอ่ะ ผมลงมากี่องค์นะครับที่ทำให้ผมมีองค์เดียวมาลงคลิป พอไปหมดแล้วไง มีคนแบ่งออกหมดแล้วไงผ่านมือเยอะไง นะครับแล้วในคลิปนั้นนะผมก็มีพระสนามมามา มาแบบมาเปรียบเทียบนะครับเนาะว่า มันต่างกันยังไงอะไรยังไงนะครับมันก็จะมันแบบ มีองค์เดียวทำมาเป็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าผมถามเพื่อนๆพี่นะครับถ้ามีคนมาเม้นเพื่อนๆพี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่คือจะตอบมันคือจะตอบมันว่ายังไงอ่ะ ให้มันเข้าใจอ่ะผมว่ามันคงไม่เข้าใจอ่ะ คือเข้าใจไหมครับ นะครับบางคนเจอหน้ากันอย่างเงี้ยนะครับคนทั่วๆไปนะเขาก็จะมองเฉยๆนะครับเหมือนคำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะที่ว่าปล่อยวางนะครับจับมาปล่อยวางจับมาปล่อยวางคือให้รู้ว่าคืออะไรแต่ไอคนพวกเนี้ยนะครับ แม่งเล่นพระมันไม่สนใจอะไรพวกนี้หรอกนะครับมันจะมองปุ๊บมันเห็นคนคนหนึ่งมันจะมองไอ้ข้อมันจะมองข้อเสียของคนนั้นก็เลย ผมหยิกตัวดำฟันเหยินตัวเตี้ยอ้วนล่ำ คือมันจะเป็นคนประเภทเนี้ย คือมันจะมองให้คนแบบให้คนเขาเสียกำลังใจอะนะครับผมไม่รู้ว่าชีวิตมันเจออะไรมานะไอ้คนพวกเนี้ย นะครับมันเป็นสิ่งที่น่าสังเวชอะ คือเข้าใจไหมนะครับ คือคนอย่างเรานะพี่นะเราคนธรรมะธรรมโมนะใครแบบ คือเราเล่นพระแล้วเราศึกษาสะสมแล้วก็คำสอนอะไรเนี้ยผมก็ศึกษานะนะครับ ศีลห้าอะไรเราถือได้เราก็ถือนะพี่นะเนาะ นะครับ สมมุติเราเจอคนอื่นนะครับเขาทำดีเราก็สาธุสาธุอะไรคือเหมือนเรายินดีกับเขานะครับเจอคนเราไม่รู้จักเขานะครับเราปล่อยวางเราไม่ต้องถึงแบบคิดดีไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปคิดแย่ นะครับเขาไม่ได้มาอะไรกับเขาอะไรกับเราเขาก็ใช่ไหมครับเขาไปตามทางเขามันก็จบนะพี่ ไอ้คนพวกนี้มา อ้วนเตี้ยดำ ฟันเหยินตาเขปาก ปากแหว่งอะไรมันก็จะพูดมันก็จะคิดมันคือมันจะหาแต่ไอ้เรื่องที่ไม่ดีของเขาอะ แล้วมันก็จะเป็นอคติในใจมันอะคือเข้าใจไหมครับ คนพวกนี้นะครับนะผม ผมไม่รู้จะตอบมันยังไงอะคือผมบล็อกมันไปละคือผม อยากให้มันไปอยู่ในโลกของมันอะคือมันไม่ต้องมาอะไรกับใครนะครับถ้าคุณมีเยอะนะครับคุณมีจิตสาธารณะคุณมีจิตดีกับคนอื่นนะครับคุณจะมีคุณอาจจะมีเป็นร้อยองค์ก็ได้คุณก็ทำคลิปสิ YouTube เขาไม่ได้ห้าม ที่คุณจะเสนอความรู้ที่เป็นประโยชน์แต่คนอื่นนะครับ คือมาเม้นอย่างนี้มันไม่ได้มีประโยชน์กับใครหรอกแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับจิตใจคุณก็จะต่ำตมอยู่อย่างนั้น นะครับอันนี้นะครับนะผม ผมมาเล่าให้ฟังเพราะมันมีเพราะพี่กี่คลิปก่อนไปอ่ะผมมองว่าสังคมบูลลี่อะไรแล้วมันก็มาจริงๆก็เลยอ่ะแคปมาให้ดูว่ามันมีจริงๆนะไม่ใช่ว่าผมพูดไปเองนะครับผมนะ มาเพื่อที่เรามาลงกล้องส่องกันนะครับคือผมพูดอะไรอ่ะผมก็อยากจะแบบ อยากจะมีสิ่งให้เพื่อนพี่คือเข้าใจได้นะครับเหมือนแนวทางเล่นหานะพี่นะเล่นพระนะผมดูอย่างนี้นะแล้วมันก็มีคนเล่นหาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือความหมายผมนะ ผมไม่ใช่แบบสายมโนนั่งไปนั่งมาคุยไปคุยมาคือ คุยไปคุยมาบางคนเข้าใจก็ดีที่เขามีพื้นฐานนะแต่บางคนเขา เขาไม่เข้าใจไงนะครับเนาะผมก็พยายามจะเอาไปกับเราให้เยอะที่สุดนะครับคือเล่นพระนะครับ เล่นเข้าใจกันทุกคนนะครับ มันคือมันสนุกดีนะนะครับ มันเข้าใจว่าเอ้ยอันนี้มันมันดียังไงมันไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยคือความหมายผมนะนะครับมันไม่ใช่มันมันดีเพราะคนอื่นบอกมันไม่ดีเพราะคนอื่นบอกอะนะครับมัน เหมือนเรา เหมือนอาหารชนิดนึงอะนะครับที่เราไม่เคยกินอะเหมือนไข่ปลาคาเวียร์แล้วกันนะครับนะ มันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบเอ้ยมันดีนะมันอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยกินไงนะครับ แต่ถ้าเราเคยกินเราอาจจะไม่อร่อยก็ได้ถูกไหมครับมันก็ใช่ไหมครับมันก็ต้องแบบเห็นภาพอะนะครับเห็นภาพนะครับตาดูหูฟังมือจับก็ยังดีได้ล้วงได้จกก็ว่ากันไปนะพี่นะครับนะมา นะครับมา ลงกล้องส่องกันนะครับมันวี นะ นะ ก็เนื้อหามวลสารท่านนะครับนะก็ที่บอกไปนะครับจะเป็นเนื้อออก โซนสีชมพูชมพูนะครับเพราะมีส่วนผสมของดินสอพองนั่นเองนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับดู กราบไขความเก่าปกคลุมนะครับเนาะ นี่ ของท่านออกเยอะยุคอินโดจีนนะครับพอๆกับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับเนาะ ดูนะครับ เห็นไหมครับการเซตตัวนะครับเนาะ คราบไขต่างๆนะครับปกคลุมนะครับเนาะ ถ้าเป็นเหมือนสมเด็จเก่าก็ความหนึกแล้วกันนะผมขอเรียกว่าความหนึกนุ่มแล้วกันนะครับนะพี่มันไม่แห้งอะนะครับเนาะความแห้งก็คืออบนะอบให้มันแห้งทำดูเหมือนเก่าแต่จริงๆมันไม่ใช่ธรรมชาติความเก่าที่ มันเกิดขึ้นจากการอบร้อนชื้นของธรรมชาตินะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ ดูนะครับ นี่ คือมหากันของท่านที่ท่านเรียกก็คือกันทุกอย่างนะครับลมเพลมพัดเสนียดจันไรคุณไสยต่างๆอ่ะสิ่งไม่ดีอ่ะนะครับ สิ่งอัปมงคลต่างๆนะท่านก็เลยเรียกลูกอมมหากันนะครับผมนะกันทุกอย่างนะครับเนาะ ผงพุทธคุณห้าอย่างแล้วก็มีนะครับเนาะนี่ เกสรดอกไม้นะครับผงใบลานอะไรที่ตามสูตรของ การสร้างพระสมัยนั้นนั่นเองนะเพื่อนๆนะครับ ผงพุทธคุณนะครับผมนะนี่ดูนะครับ เห็นไหมครับผงพุทธคุณนะขาวๆเห็นไหมครับนะ ก็ครบสูตรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะนะครับ นี่นะครับคลาสสิกดีครับผมนะ เนี่ยนะครับ คือนะครับเนาะเอาง่ายๆสั้นๆนะครับเนาะในสายตาคนก็เล่นข้างล่างผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าผมผมแท้ดูง่ายนะนะครับเห็นไหมครับ นะดูเขามี เขามีสิ่งที่ให้เราดูนะครับเนาะความเก่าต่างๆนะครับนี่นะ ความเก่าต่างๆนะครับนี่นะครับคราบไขนะครับเนาะเพื่อนพี่ๆว่านานแค่ไหนที่ที่ไอ้น้ำเป็นตัวประสานนะครับเนาะ ที่เขาจะอบร้อนชื้นแล้วเขาจะระเหิดขึ้นมาตามผิวนะครับเนาะพอตามผิวเนี่ยมันก็คุมนะครับมันก็คุมสิ่งที่ สิ่งที่เขาอยู่นะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คุมเนี่ยมันเหมือนสมเด็จนะครับเนาะที่ว่าตั้งอิวผุดขึ้นมามันก็เหมือนแบบความหนึบนุ่มนะครับเนาะถ้าเราคิดภาพไม่ออกนะครับ ความหนึบนุ่มมันก็คือธรรมชาติของพระเนื้อผงนั่นเองนะที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเช่นเคยนะครับที่ รับชมด้วยกันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับนะ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ